สวัสดีครับ วันนี้พี่สิบบาทจะมาสอนเพื่อนๆทำการโซโล่ลง raid มดใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครที่สิบบาทใช้จะไม่มี buff โมนาดเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถหาได้ง่ายๆครับผมที่ทุกคนมีกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับ จะเป็นตัวอะไรแล้วก็ buff อะไรก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่สิบบาทกันด้วยนะครับทุกคน และในวันนี้นะครับพี่สิบบาทจะมาอธิบายวิธีการ solo raid อย่างละเอียดนะครับทุกคน โดยที่เราไม่ต้องเอา buff โมนาดไปก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใครมีโมนาดพี่สิบบาทแนะนำเอาไปเถอะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกักไม่ต้องทำเท่ครับ เอาไปเลยเล่นง่ายๆ สบายชิวๆนะครับ ตัวละครที่พี่สิบใช้ก็จะเป็นตัวละครใน patch เก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็จะมีเป็นในส่วนของซงจินวู เป็นในส่วนของตัวอีกริดนะครับ แล้วก็พี่สิบบาทจะมีเป็นโทจิก็เลยเอาโทจิมาใช้แทนนะครับ แต่จริงๆ ถ้าใครมีในส่วนของตัวละครอย่างชาแฮอินก็เอาไปได้ครับ เพราะว่าตัวละครมันตีค่อนข้างกว้างกว้างกว่านะครับทุกคนอ่ะอันนี้พี่สิบจะเอาโกจิต้าออกก่อนนะครับผมแล้วก็จะเอาตัวละคร buff หนึ่งตัวไปนะครับผม นั่นก็คือตัวละครอย่างฮารุกะรินนั่นเองนะครับผมอ่าหรือว่าตัวมิกุนะครับ ถ้าใครไม่มีก็เอาโอริฮิเมะไปแทนก็ได้นะทุกคนเอามา buff เอามา support ไว้นะครับผมปะเดี๋ยวเราไปลองเริ่มลง raid กันเลยนะครับทุกคนอ่านี่ครับพี่สิบบาทก็ได้ warp มาหน้า raid เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะพี่สิบยังไม่เคยเล่นเลยนะครับผมถ้าไม่เชื่อนี่ให้ดูครับทุกคนดู total ศูนย์ครั้งครับผมเพราะว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี เก่าของพี่สิบเองนั่นเองครับก็เลยเอามาทำคลิปให้นะครับผมสำหรับ buff ที่เราจะเลือกนะครับเราจะเลือกเป็นในส่วนของตัว buff เงินนะครับเราจะไม่เลือก buff โมนาดนะเพราะว่าเงินมันอาจจะไม่พอนะครับผมในช่วงต้นเกมมาทำให้เล่นยากนะครับผมอ่า buff เงินจะเหมาะสำหรับผู้เล่นสายฟรีนะครับผมที่ไม่มีในส่วนของตัว buff เก่งๆอย่างโมนาดนะครับก็เอามาเล่นผ่านได้สบายๆนะครับผมอ่าในส่วนนี้เราจะทำการตั้งในส่วนของตัวละครฟาร์มเงินเอาไว้กันก่อนนะครับอ่าพี่สิบบาทจะตั้งเสร็จให้เสร็จก่อนนะทุกคน พอเราตั้งตัวละครฟาร์มเงินครบนะครับพี่สิบก็แนะนำให้อัปเกรดตัวละคร Speed Wagon นะไว้อย่างละหนึ่งตัวก่อนก็ได้นะครับทุกคนเนี่ยอัพไปเลยครับอัพไปเลยให้มันครบทุกตัวนะครับหลังจากนั้นเราจะเริ่มทำการวางตัวละครนะครับให้ครบทุกตัวก่อนนะให้ครบรอบด้านเลยนะครับก็ลองถัวเฉลี่ยกันดูว่าเราจะวางตัวไหนไว้ตรงไหนได้นะครับทุกคนอ่าในระหว่างนี้พี่สิบบาทก็จะรอให้เงินมาก่อนนะครับ ซึ่งพี่สิบจะวางตัวละครอย่างอีกริดนะครับผมเอาไว้สองตัวให้มันอยู่ฝั่งกันตรงกันข้ามแบบนี้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเลือก buff ก่อนนะครับพี่สิบบาทก็จะเลือกเป็น buff damage ไปนะครับในช่วงต้นเกมนะครับทุกคนเราห้ามเลือก debuff อย่างเด็ดขาดนะครับให้เลือกเป็น buff damage เท่านั้นนะครับผมพวก buff อะไรก็ได้อะไม่จำเป็นต้องเป็น damage ครับแต่ว่าห้ามเลือก debuff นั่นเองนะครับอ่ะในระหว่างนี้เราก็จะวางตัวละครตัวอื่นๆนะครับผมรอบด้านเฉลี่ยกันไปนะทุกคนให้มันกันให้ได้ทุกทางนะครับไม่อย่างนั้นเราอย่าเอาไปกองทางเดียวนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมอนมันหลุดนะครับผมอ่ะ วางไปเลยครับผมวางให้ครบทุกตัวก่อนนะครับแล้วค่อยไปอัพตัวเงินนะครับเราอย่าเพิ่งไปรีบอัพเงินเป็นเด็ดขาดนะทุกคนถ้าตัวละครใครไม่เก่งไม่มีโมนาดครับเพราะว่าไม่งั้น damage มันไม่พอและอีกอย่างหนึ่งครับผมระยะวงมันจะค่อนข้างสั้นนะครับอ่าตอนนี้พี่สิบก็จะแยกโทจิออกเป็นสามมุมนะครับเนื่องจากโทจิมันวางได้สามตัวหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มวางทรงจินวูนะครับผมอ่าทรงจินวูก็จะวางเป็นสามด้านเหมือนกันนะครับอีกิตก็วางสามด้านเหมือนกันนะทุกคนอ่ะวางไปก่อนเลยนะครับอ่าพี่สิบจะทำการเช็คนะครับผมว่าตอนนี้เราขาดตัวอะไรไปหรือเปล่านะครับผมถ้าวางตัวครบหมดแล้วนะครับให้เริ่มทำการอัปเกรดเงินได้เลยนะครับผมอัปเกรดไว้สักประมาณเวลห้าเวลหกก็ได้นะครับเวลห้าเวลหกพอประมาณเวลเจ็ดนะครับพี่สิบแนะนำให้หาตัวละครหนึ่งตัวที่อัปเกรดแล้วขึ้นเป็นตี full ให้ไวที่สุดครับซึ่งตอนนี้ของพี่สิบนะครับจะมีเป็นตัวละครโทจิกับอีกิตนะครับแต่อีกิตตี full มันจะอยู่ที่เวลเก้าซึ่งมันใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงนะครับพี่สิบจะอัพเป็นในส่วนของตัวโทจิก่อนอีกิตนะครับผมซึ่งโทจิจะอัพแค่เลเวลห้านั่นเองนะครับนี่ครับ buff ที่พี่สิบเลือกก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นพวก buff อย่างเดียวนะครับ debuff อย่าเพิ่งเลือกนะครับสำสำหรับคนที่จะเล่นโซโล่แล้วก็ตัวละครไม่เก่งนะครับเรายอมเสียเวลาแต่ว่าได้เหรียญน้อยแต่ผ่านชัวร์ดีกว่าเล่นแล้วไม่ผ่านเสียเวลาแล้วไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนอ่ะตอนนี้พี่สิบพยายามจะขึ้นโทจินะครับเข้าสู่ wave ที่หกแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการอัพโทจิให้เป็นตี full นะครับมันจะได้ป้องกันได้ง่ายๆนะทุกคนอ่าตอนนี้ก็แค่รอเงินอย่างเดียวนะครับขาดอีกสองเลเวลก็จะอัพสลับกันไปนะแล้วตอนนี้นะครับผมเงินก็เพียงพอแล้วนะครับผมเวลสี่เหลือเวลห้าเวลสุดท้ายนะครับทุกคนอ่าตอนนี้เลเวลห้าตี full แล้วนะครับพี่สิบก็จะไปอัพในส่วนของตัวโทจิตัวเอออีกตัวหนึ่งครับใครมีตัวอื่นที่เป็นตี full เอาไปได้นะครับผมพี่สิบเน้นย้ำไม่จำเป็นต้องเอาโทจิมานะครับเพราะโทจิมันเป็นตัวละครที่หาไม่ได้แล้วพี่สิบแนะนำเอาเป็นชาจะเล่นง่ายกว่านะครับผมชาเพราะว่าวงเขาตีค่อนข้างกว้างจริงๆนะครับ อ่ะแต่ตอนนี้พี่สิบก็มาไล่เช็คนะครับว่าตัวละครตัวไหนที่ยังไม่ได้อัปเกรดบ้างนะครับผมตัวเงินอัปเกรดครบหรือยังปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคตอนนี้ตัวเงินก็อัปเกรดไปบางส่วนแล้วนะครับผมเหลือแค่ทากาโรด้านะครับพี่สิบขอมาขึ้นเป็นตัว Full แอล อี ก่อนนะครับทุกคนโอเคตอนนี้เงินมาพอดีครับก็เลยอัพเป็นทากาโรด้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้เงินตันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราไม่ต้องห่วงนะทุกคนห่วงแค่ว่ามอนจะหลุดเข้าบ้านหรือเปล่านะครับรีบขึ้นตัว Full แอล อี ให้ครบทุกตัวนะครับซึ่งในระหว่างที่เรารอเงินเด้งนะครับพี่สิบก็แนะนำนะครับมันไหนๆก็ว่างอยู่แล้วนะให้ไปเดินเหยียบรังมดนะครับเราจะได้เล่นได้สบายขึ้นนะครับเหยียบไปเรื่อยๆทุกคนเหยียบไปเรื่อยๆเชื่อเถอะเหยียบแล้วมีผลดีแน่นอนครับผมที่สำคัญนะมันมี quest ด้วยนะครับผมได้ reroll นะอ่าอย่าลืมไปเหยียบรังมดให้ครบตามจำนวน quest นะครับผมแต่หลังๆถ้าตัวละครเราไหว ใครขี้เกียจวิ่งขี้เกียจเดินก็ไม่ต้องไปเหยียบก็ได้นะครับผม ซึ่งตอนนี้มือใหม่พี่สิบแนะนำควรทำนะครับ อ่า ตอนนี้พี่สิบก็ได้เงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะอัปเกรดให้เป็นในส่วนของตัวเรเวลใครที่เอาโทจิมาแบบพี่สิบนะครับ แนะนำนะช่วงต้นเกมให้อัพแค่ถึงเลเวลห้าพอนะครับ ห้ามขึ้นเลเวลหกเด็ดขาด เพราะขึ้นเลเวลหกปุ๊บมันจะไม่ตี full ครับ มันจะตีเป็น circle เป็นวงกลมเล็กๆนะทุกคน มันจะทำให้เล่นยากครับ อ่า ตอนนี้พี่สิบก็จะเริ่มทยอยอัพทรงนะ เพื่อที่จะเพิ่ม damage แล้วก็ลด cooldown นะครับผม อัพไว้สักสองขั้นก็ได้นะครับ หลังจากเราอัพโทจิหมดแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราจะขึ้นอีกริดนะครับ ให้เลเวลตันเลยนะทุกคน เลเวลตันสักหนึ่งตัวนะครับผม อ่า ตอนในระหว่างนี้เราก็รอเงินเด้งแล้วก็อัพไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่มีเงินเพียงพอนะครับผมเราจะต้องรีบอัพอีกิจให้ถึงเลเวลเก้านะครับ หลังจากได้เลเวลเก้าแล้วพี่สิบแนะนำให้สลับไปอัพทรงจินวูนะครับผม อ่าอันนี้พี่สิบก็จะเลือกเป็นในส่วนของตัว เนื่องจากมันเป็น buff ทั้งหมดนะ เราเลือกอันไหนก็ได้ พี่สิบเลือกเป็นลด cooldown มาแทนแล้วกันนะครับ อ่า ตอนนี้อีกิจขึ้นเวลเก้าตี full แล้วนะครับ เริ่มสบายใจแล้ว เราจะทำการอัปเกรดนะครับทรงจินวูให้มี skill summon นะนะครับ อ่า ในระหว่างที่เรารอเงินก็เหมือนเดิมครับทุกคน วิ่งไปเหยียบรังมดเรื่อยๆนะครับ วิ่งไปเหยียบรังมดเพื่อยื้อเวลานะครับผมให้บ้านเราไม่แตกในช่วงต้นเกม เพราะว่าเนื่องจากต้นเกมนะครับ เงินเรามันเด้งไม่ทันจริงๆครับทุกคน อ่านี่วิ่งวนไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าบางทีเหยียบไม่ติดนะครับ เราอาจจะต้องยืนค้างไว้นานนิดนึงนะครับ อ่า พอเงินมาแล้วเราก็อัปเกรดได้เลยนะครับ อ่า พี่สิบจะเริ่มอัพส่งจินวูแล้ว เนื่องจากว่าอีกิตตันไปแล้วนะครับ หนึ่งตัวนั่นเองนะครับผม อ่า เหยียบไป ในระหว่างนี้ก็รอไปครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วทุกคนสบายแล้ว เพราะว่าเรามีตัว Full เอ โอ อี คอยกันหน้าฐานไว้แล้วครับ ที่เหลือรอแค่อัปเกรดตัว damage ให้ตันเท่านั้นเองครับผม ซึ่งในระหว่างนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมแค่รออัปเกรดตัวเดี๋ยวพี่สิบบาทจะ skip ไปในส่วนของที่สำคัญเลยนะครับ และที่สำคัญนะทุกคนการเลือก buff นะครับ พยายามเลือกเป็น buff ห้ามเลือก debuff นะในช่วงต้นเกมนะครับผมใครคิดว่าไหวก็อาจจะเลือกเป็นในส่วนของตัว debuff มาสักอันสองอันก็ได้ครับเพื่อเพิ่มเหรียญนะครับอ่าและที่สำคัญนะครับตัวละครตัวไหนที่ไม่ได้เป็นตัวที่ตี Full เอ โอ อี นะครับพี่สิบแนะนำนะถ้ามีบอสให้ตั้งเป็นตี strong หรือตีบอสนะครับแต่ถ้าบอสตายแล้วนะครับแนะนำให้ตั้งเป็น close เอาไว้นะครับผมไม่อย่างนั้นมันจะมีมอนที่เดินมาใกล้บ้านแล้วมันไม่ยอมตีนะครับแนะนำปรับเป็น close ไว้นะทุกคนเนี่ยปรับเป็น close นะครับอย่างนี้นะครับอ่าทุกคนแล้วตอนนี้นะครับพี่สิบบาททำการอัปเกรดอีกิตตันสองตัวแล้วนะเอ่อตัวหน้าฐานนะครับทุกคนพี่สิบแนะนำให้อัพอีกิตไว้แค่สองตัวเท่านั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขายอีกหนึ่งตัวไปกันนู่นครับผมหน้าบ้านของลังมดครับอ่าในระหว่างนี้เราก็อัพตัว buff ฮารุกะดินให้ตันนะครับอ่าพี่สิบจะขายทรงจินวูหนึ่งตัวนะทุกคนแล้วก็จะขายอีกิตที่ยังไม่ได้อัปเกรดอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อเอาไปวางดักหน้าฐานเพื่อฆ่าบอสนะตอนนี้พี่สิบทำการขายเรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออีกิตอีกหนึ่งตัวโอเคตัวนี้เรายังไม่ได้อัปเกรดเราขายแล้วก็เราไปตั้งวางดักด้านหน้าได้เลยนะครับตรงนี้นะทุกคนที่มอนมันออกมาสี่ทางนะครับอ่าวางหนึ่ง วางสองแล้วก็เอาตัว buff อีกหนึ่งตัวนะครับฮารุกะรินเรามาอัพหลังจากนั้นเราขึ้นอีกิจให้เป็น full นะครับผมหรืออัพให้ตันไปเลยก็ได้นะทุกคนในระหว่างนี้เราก็แค่เดินไปเหยียบรังมดนะครับรอจนกว่าบอสจะออกเลือก buff ที่เราต้องการนะเพราะว่าพี่สิบไม่มีอะไรต้องอัปเกรดแล้วแหละ อ่าตอนนี้เราก็อัพอีกิจที่หน้าฐานไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็ในส่วนของการเลือก buff นะครับผมถ้ามีอ่าโอเคอันนี้มีวิญญาณนะครับเราจะได้วิญญาณเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่านะครับผมหรือว่าคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมถ้าเจอก็เก็บไว้ครับของดีหายากนะครับ และที่สำคัญนะครับถ้าเจอในส่วนของตัวลด cooldown นะทุกคนให้เลือกมาไว้ที่มันเป็นสีเขียวนะครับมันจะทำให้ skill กดของเรากดได้ไวขึ้นนะครับให้มีเลือกไว้อย่างน้อยสักสองอันก็ได้นะครับทุกคนซึ่งหน้าตาของ skill นี้ครับจะเป็นรูปมือนะครับตรงกลางนะทุกคนแล้วก็อันขวามือห้ามไปเลือกเด็ดขาดนะครับผมค่อนข้างเสี่ยงตายเลยนะอันขวามือแนะนำให้เลือกเป็นลด skill เอ่อลด cooldown skill มานะครับสักสองอันกำลังดีนะทุกคน สองถึงสาม อันก็ได้แต่พี่สิบแนะนำสองอันก็เพียงพอแล้วครับที่เหลือก็เอาไปเลือกเป็นพวก damage ระยะลด cooldown นะครับผมหรือว่าถ้าหาก damage อะไรเราเพียงพอแล้วก็เลือกเป็น debuff มาแทนนะครับอ่ะตอนนี้เราทำการอัปเกรดตัวซงจินวูนะครับที่อยู่ดักหน้ารังมดนะทุกคนให้มันตันนะครับผมตัว skill ซงจินวูเราสามารถกด auto ไปได้เลยนะครับผมหนึ่งตัว auto ไว้ตรงกันหน้าฐานก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า skill มัน cooldown ค่อนข้างไวเนื่องจากพี่สิบเลือก buff ลด cooldown skill มานะครับผมโอเคอ่ะในระหว่างนี้นะครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วทุกคนแค่อัปเกรดมันก็ผ่านได้สบายๆนะครับรอแค่บอสเวลสามสิบออกนะครับยี่สิบบาทตัดภาพไปตอนถึง wave ที่สามสิบเลยนะครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง wave ที่สามสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัว skill ซงจินวูเราก็สามารถ auto ไปได้เลยนะครับอ่าโอเคในระหว่างนี้นะครับผมเราก็กด skill ไปเรื่อยๆครับมัน cooldown ไวไหมทุกคนไม่ถึงสามสิบวิครับประมาณยี่สิบเก้า สามสิบก็ตีไปสามสิบวินะทุกคนอ่าบอสก็ยังคงไม่ออกมานะครับตอนนี้เรานี่มาพูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับ เดี๋ยวเรารอกด skill ซงจินวูตรงนี้นะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะเรียกมาทางไหนเนื่องจากมันมีสี่ทางนะเนี่ยเดี๋ยวเรารอมากด skill ใส่บอสตรงนี้นะครับผมอ่าตอนนี้เราก็ตั้งเป็นบอสได้เลยนะครับ อ่าดูดีทุกคนถ้าเราสามารถปิดจบบอสได้ตั้งแต่ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการจบ wave ได้ไวนะครับแต่ถ้าในกรณีที่จบไม่ได้ยังไงเราก็สามารถขายเพื่อไปกันหน้าฐานได้อยู่ดีนะครับผมยังไงผลลัพธ์ก็คือการชนะนั่นเองนะครับอ่าดูเหมือนว่าพี่สิบจะกด skill แล้วแต่ว่าตัวอีกิจมันมาอีกทางนึงนะครับผมทุกคนมันเป็นมาอีกฝั่งหนึ่งครับมันเลยไม่เดินชนบอสเพราะฉะนั้นนะครับผมเดี๋ยวพี่สิบจะทำการขายตัวละครแล้วก็เอาไปวางดักหน้านะครับผมตอนนี้อีกิจตีไม่ถึงแล้วนะอ่าเดี๋ยวพี่สิบจะขายอีกิจไปวางดักหน้านะครับเราจะได้รีบฆ่าบอสให้ไวๆนะทุกคน ขายแล้วก็อัปเกรดครับผมนี่เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับวิธีการ solo raid มดนะครับไม่ได้เป็นเรื่องยากอย่างที่คิดนะครับแค่มีตัวละครเก่าๆมี buff mythic นะครับก็สามารถฟาร์มได้แบบฉิวเฉียดนะครับไม่ได้ถึงกับสบายนะฉิวเฉียดต้องใช้คำว่าฉิวเฉียดนะครับผมโอเคครับนี่พี่สิบก็ชนะแล้วก็ได้ในส่วนของตัวเหรียญมาเป็นหกสิบเนื่องจากว่าดวงดีเจอในส่วนของตัว buff วิญญาณบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มานะครับผมถ้าใครชื่นชอบวิธีการสอนโซโล่ในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ให้กับพี่สิบบาทด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยูฮู